ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา พูดคุยถึงเรื่องปุ๋ยนะครับ สำหรับเกษตรกรเนี่ยนะครับไม่ว่าปลูกพืชเนี่ยนะครับ ต้องใช้ปุ๋ยกันทั้งนั้นนะครับ บางครั้งก็ ถ้าคำว่าปลูกพืชเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช้เคมีก็ใช้อินทรีย์นะครับนี่ ซึ่งมันเป็น ปัจจัยสำคัญเลยสำหรับเกษตรกร คนปลูกพืชนะครับไม่ว่าพืชอะไรก็ช่างนะครับ ที่ตอนเล็กๆเนี่ยต้องพึ่งปุ๋ยทั้งนั้นนะครับไม่ว่าตอนโตก็ ช่างนะครับมีการบำรุงเนี่ยนะครับถ้าไม่ใช้เคมีก็ใช้อินทรีย์นะครับ ก็ทีเนี้ยนะครับก็ผมก็เห็นหลายคนก็พูดก็คุยกันละนะครับก็ผิด ถูกยังไงก็ไม่ว่ากันนะครับการเรื่องปุ๋ยเนี่ยนะครับหรือบางทีก็ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็คงจะมีความรู้ดีกว่าผมด้วยซ้ำไปนะครับบางคนเนี่ยนะครับ สามารถไปดูไปศึกษาจากใน YouTube ในอินเทอร์เน็ตในอะไรในคน ก็พูดเขาบอกมานะครับอันนี้ผมก็บอกไว้แล้วผมก็ทั้งความรู้ผมก็มีน้อยนะครับ ผมก็ศึกษามาเองจากตัวเองทั้งนั้นนะครับ ก็ใช้ไปศึกษาไปอบรมมามั่งนะครับก็ ทีเนี้ยผมก็ ผิดพลาดยังไงก็คงไม่ว่ากันนะครับ ทีเนี้ยนะครับวันเนี้ย ผมก็จะให้ท่านผู้ชมมา ได้รู้นะครับอันนี้คือข้อมูลของผมและเท่าที่ผมรู้มานะครับ การปุ๋ยนะครับอันนี้ผมก็จะมาให้มาดูกัน สามสูตรนะครับสามสูตร ก็สามสูตรนะครับก็ส่วนมากแล้วก็ยูเรียเนี่ยนะครับใช้กันทั่วไปนะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยนะครับ อันนี้ก็กระสอบก็เลือนลางไปแล้วนะครับ ที่ผมต้องให้ดูกระสอบเนี้ยนะครับเพราะวันเนี้ยนะครับ ก็บางท่านบางคนเนี่ยก็ถ้าท่านผู้ชมนี่ได้ ชมวิดีโอผมตั้งแต่ต้นเนี้ยนะครับก็อาจจะเห็นละนะครับซึ่งผมจะให้ดูกระสอบแทนนะครับอันนี้ผมออกมาอยู่ส่วนนี้นะครับ ออกมาอยู่สวนนะครับไม่ได้ไม่ไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับเนื่องจากอยู่ในบ้านบ้านติดถนนนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะรบกวนนะครับเสียงจะรบกวนรถผ่านไปผ่านมา พักพวกคักขามั่งนะครับ ครับแล้วทีเนี้ยผมจะมาทำความรู้จักนะครับให้ท่านผู้ชมได้ รู้จักไปกับผมอันนี้คือข้อมูลของผมนะครับผิดถูกอย่างไรก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็จะมาเริ่ม ที่ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี้ยนะครับ อันนี้ที่ผมมีข้อมูลที่ผมรู้มานะครับสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี้ย นะครับ ซึ่ง มันเป็นธาตุอาหารที่พืชเอาไปใช้ได้นะครับเป็นอาหารต่อพืชเนี้ยนะครับ ก็ แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วศูนย์ศูนย์เนี่ยก็ซึ่งมันไม่ไม่ไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยนะครับก็ เหมือนเหมือนสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับอันนี้เขาก็มีธาตุอาหารหลักอาหารรอง อะไรนี่ที่เพิ่มเข้ามานะครับส่วนมากแล้วปุ๋ยมันก็มี มีแค่สามหลักนะครับก็อย่าง สิบห้า สิบห้าสูตรเสมออย่างนี้นะครับก็มีแค่สามตัวนะครับนี่ก็คืออาหารหลักนะครับ แล้วทีเนี้ยผมจะมาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยยูเรียก่อนนะครับทำไมผมเพิ่งบอกว่า มันมีที่พืชเอาไปใช้ได้แค่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบหก กิโลนะครับ ซึ่ง ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันคืออะไรนะครับทำไมถึง มันไม่ใช่เป็น พืชเอาไปใช้ทั้งหมดนะครับแต่ผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่รู้ว่าปุ๋ยกระสอบนึงเนี่ย มันจะเป็นธาตุอาหารทั้งหมดนะครับ มันเป็นธาตุอาหารทั้งหมดทั้งห้าสิบกิโลเลยนะครับ เนี่ยตรงตรงตรงนี้มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับ อันนี้เท่าที่ผมมีข้อมูลเท่าที่ผมรู้มานะครับเท่าที่ผมรู้มา ก็ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะครับ มาจากเจ้าหน้าที่ ระดับใหญ่เลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมก็คงจะรู้ดีนะครับคำว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาสกัดมาจากกากน้ำมันนะครับ กากน้ำมันน้ำมันที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี้ยนะครับ แล้วแทบจะทั้งหมดเลยนะครับปุ๋ยเนี้ยจะสั่งเข้ามาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นประเทศที่เขาผลิตน้ำมันนะครับเนี่ยนะครับอันนี้คือข้อมูลที่ผมรู้มานะครับ แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยที่พืชนำไปใช้เนี่ยก็คือส่วนประกอบหรือเป็นกะ เป็นกากของน้ำน้ำมันไปนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็พอจะเข้าใจละนะครับสำหรับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ มันก็คือไนโตรเจนนี่นะครับ ครับแล้วทีนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับมันก็มีไนโตรเจนเหมือนกันนะครับนี่ไนโตรเจนเหมือนกันนะครับนี่ ก็มาจากปุ๋ยยูเรียเหมือนกันนะครับในไนโตรเจนแต่ตัวเนี้ยมันมีต่ำนะครับ ตัวเนี้ยมันมีต่ำมีแค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ซึ่งมีไนโตรเจนซึ่งมียู มีส่วนยูเรียของผสมมาเนี้ยนะครับก็แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มันมี ฟอสฟอรัสนี่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้อันนี้ก็คือธาตุอาหารของพืชนะครับ ธาตุอาหารของพืชเอานำไปใช้ได้นะครับ แล้วถ้าพูดถึงขึ้นมาห้าสิบกิโลเนี้ยนะครับ อย่างปุ๋ย สูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ยห้าสิบกิโลเนี้ยนะครับ แล้วพืชอาหารหลักที่พืชเอาไปใช้จริงๆเนี่ย มันก็มีเพียงแค่สามสิบหกกิโลนะครับ ในเมื่อห้าสิบกิโลเนี่ย ท่านผู้ชมต้องฟังชัดๆนะครับ ที่เป็นอาหารหลักของพืชเนี่ยมันก็มีเพียงแค่สามสิบหกกิโลนะครับ แล้วบางคนก็อาจจะถามว่าแล้วอีกสิบสี่กิโลมันคืออะไร อีกสิบสี่กิโลมันคือส่วนผสมนะครับคือส่วนผสมเนี่ยนะครับบางทีก็มีอย่างเงี้ยนะครับแคลเซียม กำมะถันอะไรเนี่ยแล้วส่วนบางอย่างบาง อื่นๆเนี่ยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็แค่ เป็น อาหารเสริมของพืชแค่นี้นิดหน่อยๆนะครับแต่ที่หลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่แค่นี้ นะครับในเมื่อห้าสิบกิโลเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่แค่สามสิบหกกิโลแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับในในในการใช้ปุ๋ยนะครับ ไม่ใช่ว่าห้าสิบกิโลเนี่ยธาตุอาหารจะมีทั้งห้าสิบกิโลเลยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ตรงนั้น ท่านผู้ชมเข้าเข้าใจผิดละนะครับ แล้วทำไมผมผมต้องขอตรงนี้ก่อนนะครับขอขอตรงนี้ก่อนทำไมผมต้อง ให้ให้ท่านผู้ชมมารู้เรื่องปุ๋ยก่อนแล้วท่านผู้ชมจะคอยดูว่าตอนที่ผมไปใส่นะครับจะรู้รายละเอียดตรงนั้นนะครับแต่ตรงนี้ผมขอพูดถึงเรื่องปุ๋ยนี่ก่อนนะครับ เนี่ยนะครับก็มีพระธาตุอาหารที่พืชนำไปใช้ที่เป็นอาหารหลักเนี่ยแค่สามสิบหกกิโลนะครับ แล้วอีกสี่สิบกิโลเนี่ยก็เหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้ก็คือส่วนประกอบ แค่เพียงบางอย่างนะครับก็อย่างเนี้ยนะครับ อย่าง เป็นแคลเซียมกำมะถันอะไรเนี่ยแล้วอะไรอื่นๆนะครับที่เราผสมมาเนี้ยที่เขาผสมมาเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ก็มีแค่นี้นี่นี่ท่านให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับ ในเมื่อ ห้าสิบกิโลเนี้ยธาตุอาหารหลักจริงๆจะมีอยู่เท่านี้แค่สามสิบหกกิโลนะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาให้ดูสูตรสิบห้านะครับสูตรสิบห้าเสมอนะครับ สิบห้า สิบห้านะครับ ครับสิบห้า สิบห้ามันก็ไม่พ้นไนโตรเจนเหมือนกันนะครับ ไนโตรเจนเหมือนกันนะครับก็เหมือนนี่นะครับ ก็เหมือนสูตรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์เหมือนกันนะครับมีไนโตรเจนนะครับ ก็มาจากยูเรียนี่เหมือนกันนะครับ แต่ ตัวเนี้ยมันจะมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะน้อยกว่าจากสิบหกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะนะครับ แล้วมันมีฟอสฟอรัสมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มโพแทสเซียมที่ละลายน้ำนี่ที่โพแทสเซียมนี่ก็ เป็นประโยชน์ต่อพืชก็ มีส่วนนี้นะครับก็คืออาอาหารหลักที่พืชที่นำไปใช้ได้นะครับก็มีนี่ ก็เพราะตัวนี้มีเพิ่ม ก็เหมือนที่ผมได้พูดมาแล้วนะครับส่วนมากปุ๋ยสูตรเนี้ย มันจะมีแค่สามตัวสามเนี้ยนะครับไม่ไม่ว่าอะไรสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าอะไร หลาย สิบอย่างนะครับ มันก็มีเพียงแค่สามตัวนี้นะครับ คืออาหารหลักของพืชนะครับ คืออาหารหลักของพืช อันนี้ผมก็อยากจะมาให้ ทำความเข้าใจให้ท่านผู้ชมได้รู้นะครับ แล้วทีเนี้ย ในเมื่อสูตรสิบห้านะครับ ก็แล้วแต่ใครใครจะใส่นะครับ แล้วแต่ใครจะใส่บางคนก็ใส่สูตรสิบหกก็มี หรือใส่สูตรอะไรก็แล้วแต่อันนี้ ที่ผมออกมาพูดออกมาทำให้ ให้เห็นเนี้ยนะครับ ก็คืออยากต้องการให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจเรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยในหนึ่งกระสอบเนี่ยธาตุ ธาตุอาหารแต่ละ ยี่ห้อแต่ละบริษัทแต่ละชนิดเนี้ยนะครับ มันมีไม่เท่ากัน นะครับสำหรับธาตุธาตุอาหารนะครับ ไอ้ที่บางคนคิดผิดว่าปุ๋ยห้าสิบกิโลต้องมีธาตุอาหารถึงห้าสิบกิโลไม่ใช่นะครับ นั่นไม่ใช่ นั่นเป็นเพียงประกอบนะครับ แต่แล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงว่า อย่างสูตรสิบห้า สิบห้าเนี้ยนะครับ สูตรสิบห้า สิบห้ามันก็เป็นสี่สิบห้า กิโลหรือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็นในรูปลักษณะอย่างอื่นนะครับ นี่ก็เหมือนนี่มันเพิ่มแคลเซียมเข้ามา ปีก็เป็นอย่างอื่นก็ส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับ ก็ส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปเหมือนสูตรสิบหก หรือสูตรอะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของเขานะครับ แต่เขาจะประกอบอะไรมา เราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ แต่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ย ไปพิสูจน์ดูนะครับ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเอาเอาปุ๋ยเนี่ยไปใส่ แก้วน้ำ หรืออะไรลองสักช้อนชานึงนะครับ ให้มันละลายไปหมดแล้วท่านผู้ชมจะรู้เลยว่าไอ้ที่มันเป็นตะกอน แล้วไอ้ที่มันเป็นเม็ดเป็นไอ้ที่มันละลายไม่ไอ้ที่สิ่งที่เราเห็นนะนะครับ ซึ่งมันเป็น ที่พืชนำไปใช้ไม่ได้นะครับ ให้ให้ให้รู้ให้ให้รู้ไว้เลยนะครับ พืชไปนำไปใช้ไม่ได้ ไอ้ที่มันละละลายอยู่ในน้ำที่เรามองไม่เห็นนะ คือส่วนนั้นนะครับ ที่พืชนำไปใช้นะครับ อันนี้ก็อยากจะมาทำความเข้าใจให้ท่านผู้ชม ได้เข้าใจเรื่องปุ๋ยนะครับ ไม่ไม่ไม่ว่าปุ๋ยสูตรไหนก็ช่างนะครับ อันอันอันนี้ ต้องต้องมาทำความเข้าใจเรื่องปุ๋ยให้ท่านผู้ชมต้องเข้าใจ เรื่องปุ๋ยก่อนนะครับ ให้ท่านผู้ชมว่าจะใช้ปุ๋ยสูตรไหนแล้วลองไป ดูที่ว่าสูตรนั้นนะนะครับ มันจะไม่เต็มห้าสิบกิโลนะครับ มันมันมันจะไม่เต็มห้าสิบกิโล นะครับ แต่ทั้งที่ว่าก็เหมือนที่ผมพูดมาแล้วนะครับ ว่าปุ๋ยห้าสิบกิโลเนี้ยแล้วมันไปไหนนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดไปแล้วว่ามันไม่ใช่เป็นธาตุอาหารทั้งหมดนะครับ ตัวอย่างยูเรียเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่ว่าเป็นเม็ดโฟมใสๆเนี่ยทั้งที่มัน มันจะพืชจะนำไปใช้ทั้งหมด มันก็ไม่ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ มันก็เป็นเพียงแค่ ได้ได้ไปก็แค่สี่ สี่สิบหก กิโลนะครับอีกสี่กิโลก็ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมต้องออกมาทำเป็นวิดีโอเนี้ยนะครับก็คือการมาทำให้ความเข้าใจเรื่องปุ๋ยนะครับ แล้วแต่การจะใส่มากใส่น้อยนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไม่ใส่เนี้ยเดี๋ยวผมจะไปพูดตรงนั้นนะครับผมจะไปพูดตรงนั้น แล้วให้ท่านผู้ชมต้อง คอยติดตามผมนะครับคอยติดตามผม ว่า ผมจะให้ทำอย่างไรนะครับที่กับที่ท่านทำอยู่เนี้ยนะครับอาจจะ พลิกผันได้มั้ย ได้ได้ไหมเปลี่ยนแปลงจากความคิดเดิมๆของท่านท่านได้ไหมนะครับ ก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับการทำนา หนึ่งไร่จะให้ได้หนึ่งตันเนี้ยนะครับ มันก็มีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับแต่ว่าถ้าทำเหมือนกับผมเนี้ยนะครับผมก็บอกได้เลยว่าคงไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับสำหรับ ที่ที่ทำเหมือนผมนะครับนี่นี่นี่ผมก็ไม่อยากจะให้ทำตามนะครับก็ให้ใช้แค่ความพินิจพิจารณาเอานะครับพิจารณาดู ว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะครับ ก็ให้ลองทบทวนดูนะครับ ตั้งตั้งแต่ ตอน ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับซึ่งมันเป็นองค์ประกอบของ การทำการเกษตรทั้งนั้นนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ